พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งทรงตอบรับเป็นพระมหากษัตริย์ ความว่าเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง กอบกับพระราชปณิธานด้านการศึกษาของรัชกาลที่เก้า คือการสร้างคนดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราโชบายเพื่อสืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระบรมชนกนาถในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง โดยทรงมุ่งให้การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานแก่นักเรียน โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดีให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น มีการสนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ด้วยนวัตกรรม พลังจิตอาสา พัฒนาคุณลักษณะความเป็นพลเมืองดี ด้วยรูปแบบ D T P S S P I T R E E Step ซึ่งเป็นรูปแบบกระบวนการทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วม คือ D Director หมายถึงผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าสายชั้น โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารทุกคน T Teacher หมายถึง ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร P Parents and Partnership หมายถึงผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารทั้งหมด S Students หมายถึง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคารทุกคน S School หมายถึง โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร โดยมีขั้นตอนในการทำงานเป็น หก ขั้นตอน P I T R E E Step ดังนี้ P Planning หมายถึง ขั้นตอนกระบวนการวางแผนในการที่จะดำเนินงาน I Informing หมายถึง ขั้นตอนการให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติงานที่ถูกต้อง T Timing หมายถึง ขั้นตอนการระบุระยะเวลา วันที่ดำเนินการ หรือกำหนดการปฏิบัติงาน R Redoing หมายถึง ขั้นตอนในการเริ่มต้นปฏิบัติงาน ตามกระบวนการวางแผน การรับรู้ การเข้าใจ และปฏิบัติงานตามวันเวลาที่กำหนด E Encouraging หมายถึง การส่งเสริมให้กำลังใจ นิเทศ กำกับ ติดตาม ระหว่างการปฏิบัติงาน E Evaluating and Reporting หมายถึง การประเมินผลการปฏิบัติงาน และการรายงานผลการปฏิบัติงาน จากการขับเคลื่อนกระบวนการในนวัตกรรม พลังจิตอาสา พัฒนาคุณลักษณะความเป็นพลเมืองดี ด้วยรูปแบบ D T P S S P I T R E E Step ขับเคลื่อนการบริหารงานภายในโรงเรียนที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการพัฒนาผู้เรียน เป็นกระบวนการเรียนรู้หนึ่งที่ช่วยส่งเสริมคุณลักษณะความเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และพลเมืองโลกที่ดี มีคุณธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีคุณธรรมอัตลักษณ์ มีจิตสาธารณะ มีจิตอาสา รับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืนสืบไป
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
ร่วมใจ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  we are one we A D M team is one team.